เมื่อ เราบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา หลับตาให้สบายสบาย แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้ว่าง ทำใจว่างๆนะจ๊ะ แล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรา ปราศจากอวัยวะ ไม่มีมันสมอง ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ วันนี้ เราก็จะลัดขั้นตอน เรามาทางลัดเลยนะลูกนะ ฐานที่7อยู่ในกลางท้อง ให้เอาใจนะไปหยุดนิ่งๆอยู่ในกลางท้อง ที่เรามั่นใจว่าตรงนี้ใช่เลย ศูนย์กลางกายฐานที่7ประมาณนี้เลย นึกทีเดียว แล้วก็วางใจเฉยๆ หรือ เราจะเอาตัวของเราอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่7ที่ขยายเต็มห้อง จนสุดขอบฟ้าก็ได้ ทำใจหยุดนิ่งๆนะลูกนะ วางเบาๆใจสบายๆ ให้ใจใสๆ ใคร นึกถึงฐานที่7ได้ก็นึกถ้านึกแล้วสบาย ใครนึกไม่ได้ก็ลืมไปเลย เอาวางใจให้นิ่งๆอย่างเดียว ตรงไหนก่อนก็ได้ ตรงที่สบาย เพราะว่าตอนสุดท้าย เราจะมาหยุด ที่ฐานที่7เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราเริ่มจากตรงไหนก็ได้ โดยวิธีการต่างๆทั้งเยอะแยะที่แนะนำไป ทุกๆวันนะ เลือกเอานะลูกนะ ทำอย่างนั้นแหละ แต่ที่สำคัญคือหยุดกับนิ่งนะ หยุดกับนิ่ง เราจะต้องใช้ตลอดเส้นทางสายกลางนี้เลย ต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ ปรับที่ใจ ไม่ใช่ปรับที่ภาพ เหมือนกล้องส่องทางไกลนั่นแหละ จะดูภาพไปชัดต้องปรับที่กล้อง ใจก็เหมือนกัน ต้องปรับให้มันหยุดให้มันนิ่งมีสติ กับสบายให้สม่ำเสมอ เดี๋ยวใจก็หยุดนิ่งๆไม่ต้องไปคำนึงถึงความมืด หรือความสว่างนะลูกนะ ไม่ต้องคำนึงถึงหยุดนิ่งอย่างเดียว มืดก็ช่าง สว่างก็เฉย ใจของเรานิ่ง นิ่งในนิ่งอย่างเดียว แม้เข้าถึงดวงธรรมแล้วก็ตาม ถึงกายภายในแล้วก็ตาม ถึงองค์พระแล้วก็ตาม เราก็ยังคงหยุดนิ่งๆในกลางสิ่งที่เราเข้าถึง นิ่งเบาๆนะลูกนะ นิ่งเบาๆสบายๆวางใจเบาๆ แตะเบาๆมันก็จะเข้ากลางได้เองสำหรับบางท่าน ที่ยังไม่เข้าใจวิธีการเข้ากลางนะ จะไปแหวกไปดันอะไรก็ไม่เอานะลูกนะ อย่างนั้นปวดหัว ยิ่งเข้ายิ่งเล็กยิ่งแคบ เพราะฉะนั้นนิ่งเฉยๆ พอถูกส่วนเดี๋ยวมันถูกดูดเข้าไปเองแหละ มันจะดูดเข้าไป เอง และเดี๋ยวก็จะชัดจะใสจะสว่างเองนะลูกนะ ต้องจำนะลูกนะที่แนะนำไปเนี่ยจำเอาไว้ ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อเราเราจำตรงนั้นไว้ มีบางท่านเป็นทุกข์ใจ ว่านึกถึงสิ่งเล็กๆที่ไรแล้ว ไม่มีความสุขเลย หวาดเสียวกลัว สะดุ้งกลัว ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ มันจะมีวิธีสองวิธี คือเราต้องเอาชนะความกลัวนั้นให้ได้ ด้วยความไม่กลัว เพราะว่า สิ่งที่เรากำหนดเล็กๆนั่นน่ะ พอใจหยุดแล้วเนี่ยมันจะขยาย กว้างขวางใหญ่โตไปอย่างไม่มีขอบเขตจำกัดทีเดียว คือ ใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง กลัวตรงไหน เราก็หันหน้าสู้กับมัน เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบอกเมื่อความกลัวเกิดขึ้นกับเรา เมื่อยังไม่ได้ตรัสรู้ธรรม ถ้าเกิดขึ้นในอิริยาบถนั่ง เราก็จะฝืนนั่ง หาตัวกลัวให้มันเจอ ถ้าเรายืนแล้วเกิดความกลัว เราก็จะฝืนยืน ไม่นั่ง ไม่เดินไม่นอน จะเอาชนะความกลัวนั้นให้ได้ ถ้าเราเดินจงกรมอยู่เกิดความกลัว เราก็จะไม่นั่งไม่ยืนแล้วก็ไม่นอน จะอยู่ในอิริยาบถนั้น เพื่อเอาชนะความกลัว เมื่อเรานอนอยู่ กำหนดจิต เกิดความสะดุ้งกลัวขึ้น เราไม่นั่งไม่ยืนแล้วก็ไม่เดินจงกรม ฝืนอยู่ในอิริยาบถนอนนั้น เพื่อหาตัวกลัว ว่ากลัวนั้นอยู่ที่ไหน และก็รู้ได้ว่ากลัวอยู่ที่ใจ คิดปรุงแต่งไปเอง เมื่อเรารู้จักตัวกลัวแล้ว เราก็ไม่กลัวต่อไป ต่อมาเราก็นั่งได้ทุกที่ ทุกหนทุกแห่ง เรากลัวผี แล้วก็ฝืนท่านใช้คำว่าฝืนเข้าไปในป่าช้าเนี่ย กลัวในอิริยาบถไหนเราก็อยู่ในอิริยาบถนั้น เพื่อหาตัวกลัว แล้วเราก็พบว่าอยู่ที่ใจที่ปรุงแต่งไปเอง เพราะฉะนั้น เราก็จะเอาชนะมัน นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะลูกนะ อีกวิธี ถ้าหากว่านึกเล็กๆแล้วเรากลัว เราก็นึกใหญ่ๆสิจ๊ะ เอาตัวของเราอยู่ในศูนย์กลาง เหมือนเราเข้ากลางได้แล้วนะ อยู่ในที่ที่ขยายกว้างขวางใหญ่โต ศูนย์กลางกายขยายสุดขอบฟ้านั่นแหละ และตัวเราใส เป็นเพชร ใส เป็นพระ จะเป็นเพชรก็ได้ เป็นพระก็ดี เอาอย่างเดียวนะลูกนะ เป็นเพชรก็ได้ เป็นพระก็ดี แล้วความสะดุ้งกลัวในที่แคบก็จะหมดไป เมื่อใจหยุดดีแล้วเนี่ย มันจะเป็นอิสระ จะกว้างขวาง จะไม่แคบ แต่ถ้าหากเราปักใจ กดจิตลงไปเนี่ย มันจะแคบ เพราะฉะนั้นต้องวางให้มันสบายสบาย ทำใจให้เบิกบาน ถ้าจำง่ายๆคือทำตัวให้สบาย ทำใจให้มันหยุด ง่วงก็หลับ เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วเราก็ว่ากันใหม่ จำให้ดีนะลูกนะ ทำตัวให้สบาย ทำใจให้มันหยุด ง่วงก็หลับ หลับอยู่ในกลาง เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ ยอมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างถูกวิธีถูกต้อง โดยไม่กลัวเสียเวลา เริ่มที่ถูกต้องอย่างสบายสบาย เดี๋ยวจะสมหวังดังใจนะลูกนะ แม้ไม่มีทางลัดอื่นใด ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ แต่ก็มีทางด่วนพิเศษ ที่จะเข้าไปถึง ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ก็คือหยุดก็นิ่งนั่นเอง เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ หยุดเป็นตัวสำเร็จ จำตรงนี้ให้ดีนะลุงนะ จำให้ดี นั่งทุกครั้งไม่ต้องไปคาดหวังว่า วันนี้เราจะต้องนั่งให้ดี วันนี้จะต้องให้ดีกว่าเมื่อวาน หรือวันอื่นๆ อย่าไปคาดหวังนะลุงนะ เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆ เริ่มต้นทุกครั้ง เพราะเรายังเป็นนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยา ค่อยๆฝึกฝนอบรมไป หมั่นสังเกตนะลูกนะ เราทำถูกวิธีไหม เดี๋ยวเราจะพบเหตุแห่งข้อบกพร่อง แล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จ มันสังเกต จะพบเหตุแห่งข้อบกพร่อง แล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จ น้ำมันสังเกตให้ดี ตั้งใจเกินไปไหม หรือ หย่อนเกินไปไหม ปรับกัน คาดหวังไปหรือเปล่า ยังติดใจอารมณ์เก่าๆที่เราเคยได้ ว่าโอ้วันนั้นนั่งดีจัง โอ้โหสว่าง มีความสุข มีความเบิกบาน ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยในวันนู้น วันในอดีต เริ่มต้นนั่งทีไรนึกอยากจะได้อย่างนั้น อย่างนี้ผิดวิธีนะลูกนะ ให้ลืมไปเลย ว่าเราได้เคยเจอประสบการณ์ที่ดีๆอย่างนั้น มาเริ่มต้นใหม่โดยการเป็นนักเรียนอนุบาล เริ่มต้นอย่างง่ายๆ ทำตัวให้สบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้หยุดให้นิ่ง ง่วงก็ปล่อยให้หลับในกลาง เมื่อยแล้วก็ขยับเบาๆ ไม่สะเทือนคนข้างเคียงเขา ฟุ้งเราก็ลืมตามาดูคุณยาย มาดูพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ดูดวงแก้วดูองค์พระ ให้ใจมันใสๆเบิกบานนะจ๊ะ พอรู้สึกว่า มันชุ่มชื่น มีความสุขแล้ว ก็ค่อยๆหลีตาลงไป จนกระทั่งถึงในระดับที่เราสบาย เนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ การเริ่มต้นอย่างนี้ จะทำให้เราคุ้นเคยกับความถูกต้อง ความถูกต้องนี่แหละ จะทำให้เรา เข้าถึงทางด่วนพิเศษ Super Highway to the Diamond Buddha ทางด่วนพิเศษที่จะเข้าถึงพระธรรมกาย กายแก้วกายใสกายเพชรในตัวนะจ๊ะ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วต่อจากนี้ไป ต่างคน ต่างนั่งทำความละเอียดของใจเรา ค่อยๆทำไป วันนี้ได้แค่ไหน เราก็พึงพอใจแค่นั้นไปก่อน ได้แค่ไหนเราก็พึงพอใจ แล้วใครกลับไปบ้านด้วยใจที่เบิกบาน นั่งก็ให้หน้ายิ้มยิ้ม ยิ้มมาจากภายใน ด้วยใจที่ใสใส อย่างนี้นะจ๊ะ ด้วยใจที่ใสใส